ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็จะมาเก็บแหนแดงนะครับ เพื่อส่งให้กับลูกค้านะครับ หลังจากที่ผมได้เพาะ ขยาย นะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้นะครับ ก็ แหนแดงกลายเป็นสีแดงนะครับ เพราะว่า ขาด ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยไม่พอนะครับ ก็เลยกลายเป็นสีแดงหมด ผมก็เลยตักออกนะครับ แล้วก็ ขยายใหม่นะครับ ในส่วนที่มันยังมี สีเขียวหลงเหลืออยู่นะครับ นะครับ ก็ตอนนี้นะครับเป็นบ่อบ่อนี้เป็นบ่อเล็กนะครับ ก็ เต็มบ่อแล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูบ่อหนึ่งนะครับที่ ผมนะครับได้เลี้ยงหอยเชอรี่ไว้นะครับ แล้วก็ แหนแดงหมดทั้งบ่อแล้วก็ตักออกหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูว่าตอนนี้ แหนแดงที่ปล่อยใหม่นะครับ ที่เอาไปเลี้ยงใหม่นะครับ เป็นยังไงบ้างนะครับ ครับ นี่ก็เป็นบ่อแหนแดงนะครับ ที่ผมตักออกนะครับ แล้วก็เอามาปล่อยใหม่นะครับ ตอนนี้ก็เต็มบ่อ แล้วนะครับ วิธีการเลี้ยงนะครับ ก็คือผมเติมปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยขี้วัวนะครับ เอาขี้วัวมาใส่เยอะเลยนะครับ ตรงนี้ ประมาณ สองสาม กระสอบเลยนะครับ เพราะว่า กะว่าจะให้เขาอยู่นานๆนะครับ ให้เขาได้กินอาหารนานๆนะครับ จะไม่ต้องเติมบ่อย แล้วบ่อมันก็ขนาดใหญ่ด้วยนะครับ สามกระสอบก็น่าจะพอดีนะครับ ก็ เดี๋ยวให้ดูนะครับ มันจะมีให้เห็นแดงๆอยู่นะครับ อันนี้คือ เป็น ของรุ่นรุ่นรุ่นที่แล้วนะครับ ที่มัน เนี่ยครับ มีสีแดงแล้วก็ยังเขียวอยู่ แต่ผมก็ไม่ได้เก็บออกไปหมดนะครับ ผมก็ แยกไว้นะครับ ตัวไหนที่คิดว่าน่าจะขยาย ต่อได้นะครับ ก็เก็บไว้ก็ยังเห็นแดงๆ แต่ว่า เขาก็จะ เริ่มเขียวแล้วนะครับ ในส่วนที่แดงก็เดี๋ยวเขาก็จะตายนะครับ ก็จะจะมีส่วนที่มันเขียวเพิ่มขึ้นมานะครับ ตรงปลายๆนะครับ ตรงนั้นก็สามารถที่จะขยายต่อได้นะครับนะครับ เต็มบ่อแล้วนะครับ แหนแดงนะครับ ก็เลี้ยงเลี้ยงไม่ยากนะครับ แต่ว่าคือแค่ใส่ ปุ๋ยนะครับ ให้เขากินอาหารได้เพียงพอนะครับ เขาก็จะขยายได้รวดเร็วเหมือนเดิมนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ ถึงแม้เราจะมีเยอะอ่ามีมีไม่เยอะนะครับ ก็สามารถขยายได้เร็วเหมือนกันนะครับ นะครับ เราอาจจะ แบ่งนะครับ แบ่งออกมานะครับ แยกเลี้ยงต่างหากนะครับ อาจจะเลี้ยงไว้ในไว้ในกระมังนะครับ เพื่อ เผื่อไว้นะครับ เผื่อจะเกิดเหตุการณ์อย่างอย่างของผมนะครับ ก็คือ บางทีเรา อาจจะให้ปุ๋ยไม่พออย่างนี้นะครับ อย่างที่ผมเจอนะครับ เราก็ยังจะมีแหนแดงในกระมังนะครับ ที่เราแยกไว้ต่างหากนะครับ ไว้สำรองไว้ได้นะครับ เอาไว้แบบเผื่อฉุกเฉินนะครับ จะได้ไม่ต้องซื้อใหม่นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะเก็บนะครับแหนเพื่อไปส่งลูกค้านะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับ อยากจะเลี้ยงแหนแดงนะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ หรือว่าท่านใดมีคำถามนะครับ อยากจะสอบถามก็สามารถที่จะ สอบถามได้ในคอมเมนต์นะครับ โอเคครับผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ